มาครับ เดี๋ยวมารีวิวรองเท้าบูทกัน ตัวนี้เป็นรองเท้าบูทยาวนะครับ ใส่ลุยน้ำ ตอนนี้กรุงเทพเหมาะสมมาก <laughs> ที่จะซื้อมาใช้นะครับ น้ำท่วม บ้านน้ำท่วมหรือลุยท้องไร่ท้องนากันนะครับ มาดูกันนะครับ ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นราคาให้ ตัวนี้มันเป็นกางเกงเลยนะครับ ปกติรองเท้าวิ่งผมใส่เบอร์ 44 บวกลบนะครับ แต่อันนี้ผมสั่งซื้อมาเป็นเบอร์ 45 นะครับ มีไอ้นี่แถมมาให้ด้วย กาวสำหรับปะนะครับ เผื่อมันรั่วนะ เกี่ยวลวดหนงลวดหนาม อ่ะรีวิวตัวมันก่อนนะครับ พื้นค่อนข้าง ตัวนี้หนานะครับ มีหลายราคานะแบบบางๆเฉียบๆก็มีนะครับตัวนี้พื้นลักษณะนี้นะครับ รองเท้าบูทมีมาถึงนี่นะครับ ทำยังไงค่อยจะมองเห็นเนี่ย ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เป็นตัวผ้ายางนะครับ ตรงเอวเป็นเอวยางยืด แล้วก็มีตะข่ายระบายอากาศนะครับอ่ะมาลองใส่กันเลย ตรงนี้ มีเชือกไว้ให้มัดนะครับ มันมีเบอร์ให้ดูป่าวะเนี่ยว่ามัน45จริงป่ะนี่ นี่นะครับ45โคตรใหญ่ ผมจะใส่ถุงเท้าไปด้วยนะครับ เพื่อเวลาใส่เวลาถอดมันจะ ถอดใส่ง่ายนะครับ ชึบ มา โอเค ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมใส่เบอร์44แล้วก็สั่ง45มาเนี่ย ไม่หลวมแล้วก็ ไม่คับจนเกินไปนะครับ เห็นเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวก้มต่ำให้ดูนิดนึงนะครับ แจ๋วเลย เดี๋ยวลองลุยน้ำดูครับ นี่น้ำคลองนะครับ เป็นคลองน้ำนะ โอเค ก็ลุยเต็มที่นะครับลุยได้ถึงก้นเลยนะครับ สุดขาสุดขานะครับโอเคน้ำไม่เข้านะครับถือว่า ใช้ได้นะครับแต่ถ้ามันขาด เราก็ เนี่ยครับมันมีชุดซ่อมของมันนะมันเป็นผ้าเนี่ยนะครับคล้ายๆผ้าหุ้มเบาะรถเราอะแต่บางๆหน่อยนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็นใยผ้าฝั่งนี้ก็เป็น PVC พลาสติกนะครับ ไอตัวหุ้มเบาะนั่งเบาะรถอะไรประมาณนี้เอามาแปะถ้าไม่มีกาวตัวนี้ก็คือ เป็นกาวยางนะครับเอากาวยางมาแปะนะผมว่าน่าจะประมาณนั้นก็น่าจะพอช่วยได้สำหรับ ใช้ไปแล้วมันขาดนะครับก็ประมาณนี้ ไป ลุยน้ำกัน